ด่วน อุ๊งอิ๊ง โพสต์เตรียมรับทักษิณชินวัตรกลับไทย ตรงวันโหวตนายก อุ๊งอิ๊ง แพทองธาร โพสต์เตรียมรับทักษิณชินวัตรกลับไทยครั้งแรกในรอบ สิบเจ็ด ปี ตรงกับวันโหวตนายกพอดีเลยทีเดียว ก่อนหน้านี้อุ๊งอิ๊ง ลูกสาวของนายทักษิณชินวัตรได้โพสต์ข่าวดี ทักษิณเตรียมกลับไทยในวันที่ สิบ สิงหาคม หลังจากที่ได้ออกจากไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รวมแล้วเป็นเวลา สิบเจ็ด ปี เมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม ทักษิณชินวัตรประกาศเลื่อนกลับไทย โดยได้ทวีตข้อความว่า ผมขอเลื่อนวันเดินทางกลับไทยจากวันที่ สิบ อีกไม่เกิน สอง สัปดาห์ วันเวลาจะแจ้งอีกครั้ง หมอเรียกให้ไปตรวจร่างกายก่อน ล่าสุดนั้นอุ๊งอิ๊งก็ประกาศทักษิณกลับไทยอังคารนี้ ตรงกับวันโหวตนายกพอดี มีข้อความในอินสตาแกรมว่า อังคารที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม เก้านาฬิกา ณ ดอนเมือง จะไปรับคุณพ่อทักษิณค่ะ ซึ่งตรงกับวันโหวตนายกคนที่ สามสิบ เพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น ด้านอุ๊งอิ๊งก็ได้มีการโพสต์ข้อความว่า เลื่อน ไม่ได้ยกเลิก ไม่เพ้อเจ้อนะจ๊ะ พร้อมกับอีโมจิยิ้ม เอามือปิดปาก และอีโมจิบอกรัก